ไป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 ชม
ขึ้นรถค่ะขึ้นรถ
ค่ะ
อุ๊ยครูไลน์มาบอกว่าพรุ่งนี้เปิดเทอมต้องใช้โน้ตบุ๊ก
อุ้ยเธอฉันมีนี่โน้ตบุ๊ก
อุ้ยเธอแต่มันเป็น
เอาไปใช้ได้เลย
เป็นของกลุ่มนะ
มันยืมได้
ได้เอาไปใช้ได้เลย
เอามันยืม เอา
อ๋อ
อย่างนี้มันยืมได้ใช่ไหม
ยืมได้ค่ะคุณแม่
เออ พอดีเลยลืมซื้อสมุดกับปากกาให้ลูกดินสออีกยืมได้ไหมถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ได้
นี่ไงเพิ่งจัดประชุมมา
นี่ไงคะ นี
เลิศค่ะ
่เลิศค่ะไม่ต้องเปลืองเงินค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ข้อ สอง วินัยต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ จากกรณีตัวอย่างดังกล่าว เป็นเรื่องที่ให้บุคลากรของพก.ต้องประพฤติปฏิบัติตน มิให้นำทรัพยากรของทางราชการไปใช้ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก หรือวัสดุอุปกรณ์ของสำนักงานไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตน ซึ่งตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม มาตรา แปดสิบสอง วงเล็บ สอง ที่บอกว่าต้องประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นไปตามกฎหมายกฎระเบียบของทางราชการ มติของคณะรัฐมนตรีนโยบายของทางรัฐบาล และระเบียบแบบแผนของทางราชการ และฝากข้อคิดไว้ว่าทรัพย์สินของหลวงไม่ใช่ของเรา ให้พึงสงวนรักษาไว้เพื่อประโยชน์ของทางราชการ